ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มมื้อนี้ขึ้นมา ตามเลขแนวทางของปู่38เนาะครับเนาะถือกับเหมือนโค้งสุดท้ายแล้ว FC คอมเมนต์มา ตามเลขปู่38ให้ได้ว่าซั่น ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นได้ขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ ได้แต่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันครับ FC
03
ครับปู่กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ
เอาที่03นี่อันนี้ได้สูตรหนึ่ง
ครับ
ท้ายสูตร
โอ้ปู่นี่93 94 03 04
สี่คู่มาหนึ่งคู่
อันนี้เลขล่างบ่ครับปู่
เลขล่าง
โอ้
นี่ได้บัตร
ครับ
มาหนึ่งคู่ นี่ว่าหัน92สูตรใหม่ๆนี่แล้วมันกำลังเข้า
โอ้ครับ
สูตรใหม่ๆ
เข้า06 02
06 02 92นี่ที่ 92 03ตัวเดียว
92วันนี้ 03 โอ
เข้ากันกับตัวนั้น
้ ครับ
03ล่าง
9บวก3เป็น
นี่เด้อมีผ่าตัวอัดสูตรไหมสูตรไหม
ครับ โอ้สูตรใหม่
สูตรไหมเข้ากันนี่มันเข้ากันนี่
ครับ
03
ครับ เดี๋ยวปู่ผมจดเอาก่อนครับปู่ ผมจดเอากัน วันที่1 กคนะครับปู่1 กค 65อันนี้ โอ้อันนี้มันเป็นโจทย์นั่นบ่ครับปู่
นี่
โอ้
หลักหน่วย
เดี๋ยวผมจะเขียน
ตัวนี้หลักสิบ
หลัก10 9กับ0นาะครับปู่เนาะ
9กับ0
ครับ9กับ
ตัวนี้ก็ 3กับ 4หลักหน่วย
0 หลักหน่วย 3กับ 4
ได้สี่คู่
ครับ
ห้าก้อนก็ได้สี่คู่ไปที่ 92
จับคู่ล่างนะครับปู่เนาะ ล่าง มันมีเดี๋ยวปู่ผมจดก่อนผมเขียนไปเดี๋ยว ล่างนี่93นะครับปู่เนาะ93 94 03 04
และมีที่คู่
ครับอันนี้ปู่เน้น
03ตัวเดียว
03ตัวเดียว
มันเข้ากันหลายเด้หลายสูตร
ครับ
นี่ มันมาเข้ากัน
อันนี้ก็เข้า03เนาะปู่เนาะ
คู่เดียวเน้นๆ03คู่เดียว
ครับ FC ฟังปู่แล้วครับเด้อเน้น03ตัวเดียวเน้นๆเลย เลขล่าง ปู่ให้วิ่งตัวใดครับนี่วิ่ง
03นี่แหละคู่เดียว0 นี่แหละ
โอ้ วิ่ง0เนาะปู่เนาะ
0ตัวเดียวนี่แหละ
ครับวิ่งล่าง วิ่ง 0นะครับปู่เนาะ ครับ
คือกันก็ได้0 3เนี่ย
โอ้มันเป็นหลักสิบหลักหน่วยครับ
นั่นแล้วนี่แหละ03
ครับ
8ตัวเดียวหลักหน่วยบน นี่บ้าน7
โอ้มันได้7
ผู้ถือ07นี่
โอ้ปู่ถือ07บ่ครับ
8ผู้เพิ่นเอาไป8ใช้871 17ผุนมา
เออ
กับ37ผุน
ครับ
คันว่าตัวนี้มันมา3ตัวมันมานำกันเบิดนะ
ครับ
<laughs> มันมานำกันเบิดปู่สิให้เบิ่งว่ามันมานำกัน
ครับ
นั่นแหละโอ้ยปู่เสียดายแฮง
โอ้
หมู่นี่นี่แหละนี่3กับ8นี่08 03เท่านี้
นี่เรียงล่างมาครับปู่
ล่าง
ครับ
นี่เฮืออะไรนี่นี่ 03 08คือเก่า
อัน67 680เอามาใส่3 4 5 6
นี่ล่ะนี่
โอ้ครับครับ
มันเข้ากันนี่นี่คือเก่านี่
ครับ
นี่
อันนี้มาครบล่าง
ครบล่างเด้นี่
ครับ
สูตรครบล่าง
โอ้
นี่กันนี่ครบล่าง
ครับ
มีแต่สูตรครบล่าง ครบล่าง
ครับ
นั่น นี่แหละว่าฉันสิให้เรียนบ่08 03เท่านั้นนี่ครบล่าง
ครับโอ้หลายสูตรเนาะครับปู่
ว้ายหลายแล้วนี่เนี่ยสูตรนี้ก็ได้นี่นั่น
1 2 3
0นั่นแล้วนี่มันเข้าตัวนี้ตัวเด่นมัน
ครับ
08 03เท่านั้นนั่นเบิดเลยล่าง
เอา08คือบ่มีปู่มีแต่03นี่
อ๋อนี่แล้วเข้ากันนี่นี่เด้นี่มันมาอยู่นำกันสองตัวอยู่นี่08 03นี่นี่เด้นี่ก็0เนี่ย
ครับ
อยู่นี่มีแหละปูเลยบ่ว่องไว้นี่
แสดงว่า08นี่ปู่บ่ให้แม่นบ่
08เนี่ยตัวนึงตัวร่องมัน
บ่ตัวรอง08เนาะผมบ่ได้จดนะปู่
นั่นเดียวมีเท่านั้นแหละ08กับ03เท่านั้นสองตัว
รอง
ปูมักก็สิมัก08แห้งบาดนี้เอาไปมาหลายสูตรสูตร03บ่ได้จักหม่องเลยสูตร03บ่ได้จักหม่อง
แสดงว่าเด่น03เนาะปู่เนาะ
เด่น03
รอง08
หลักร้อย6 3กับ6เอา6ว่าหัน8
โอ้หลักร้อยนี่6บ่ครับปู่
แม่นละ
โอ้ผมจะจดไว้ก่อน
3 3กับ6
3กับ6 3กับ6มาหนึ่งตัวเนาะปู่เนาะ
ว่าหันมีเข้า8ตัวเดียว
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่นี่
โอ้
ปูว่ามันบ้ามันจะออกน้ำกันทั้งสามตัวบ่อันนี้ดอกออกน้ำกันซ้ำเห็นบ่
7 8
ปูเอา8ตัวเดียวอยู่นี่
ครับ
คันซื้อบนก็ซื้อ78น้ำกันมัดออกน้ำกัน78 08อยู่นี่
เลขบน
นี่เท่านี้
ครับ
บ้านนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วปูเสียวให้เบิ่งขึ้นมันกัน
ครับ
นี่ 7ตัวมา3ตัวบนนั่นมันมาเข้าเห็นบ่
โอ้
นี่8 ท้ายตัวเดียวอยู่นี่ก็ซื้อเถอะแหมก็ถือคือเก่าจน
ครับ ครับ
นี่เดี๋ยว6 8 7 8 9 8 0 8 2 8 3 8ถือแล้ว
ครับบัดนี้ ซุปปูจับคู่ไว้มีบ่ครับนี่ ซุปปูจับคู่ไว้
เอาปูก็เอาเท่านี้แล้วล่ะ ปูบ่เอาหลายดิ
บ่ เดี๋ยวผมเขียนปูบนเนาะครับปูเนาะ
บนอย่างเดียว7ตัวมา3 ตัวเขียนไปเนี่ยนี่ให้เขาเจ้าประกบเอา
บน อย่างเดียว โอ้ ครับครับ
มาผิดจักงวดอยู่นี่
6 7 8นะปูเนาะ6 7 8
มา3ตัวบน
9 0 2 3
นี่
9
อยู่นี่เอาหลักร้อยมัน 6 6กับ3ปูเอา6กับ3ปูเอา6ตัวเดียวอยู่นี่
0 2 ครับ
สูตรมันแต่กี่บานเก่าก็ยังบ่คัก บานแม่นเอา6
อืม ครับ
เด็กเก่าเรื่อง6บ่ว่านี่สูตรมันเป็นมา มีเก่าเทั้งเก่าเทั้ง6ปูเอา6ตัวเดียวมันมาเข้ากันในสูตรนึงมา6
ครับ6นี่หลักร้อยนะปูเนาะ
6หลักร้อยเด้อ
วันนี้ปูจับคู่จังไหนครับปู
ปูก็จับนี่แหละก็ ปูเอา3กับ6อยู่แล้วว่าเอาเบิดทั้งสองเด้3 6 8
3 6 8นะปูเนาะ
ตัวเดียวเด้ปูเอาตัวเดียวเด้
3
คู่เดียวเน้นๆ
6 8
แล้วก็98
9 8
นั่นแหละคันเอาสองตัวตัวร่องเท่านี้เรียกบน
โอ้ตัวร่องคือ98ครับผม
98 เท่านั้น
วันนี้เรียกกัน 3 6 8นี่ก็ซับสื่อบ่ปู
6 บานนี้ก็9 6 9 8เท่านั้นสองคู่พอ
6 9 8
นั่นแหละมาเท่านั้น
2คู่
บ่ผิดจังหวัดอยู่นี่
ครับ
บ่ติดซุ่มนี่บ่ถือเลข นี่เห็นบ่นี่อันซุ่มลูกสาวถือจังหวัด235 180,000 นี่แต่พูดแล้วมานี่สูตรมัน235
โอ้ ครับ อัน โอ้งวดนึงนี่กับ780อยู่นำกันนี่
นั่นเดียวล่ะปูว่ากับ3ตัวมันเข้ากันนะ
ครับ
ปูว่าโอ้ยมันสิออกใช่กันอยู่ว่า <laughs> มันเบา ว่าไปเอา8ไปใส่ตัวอื่นเลยโอ้ย3ตัวออกนำกันเล่นสั้นมันโอ้ย
ครับ
บุกกวานสิออกนำกันอยู่แต่ว่ามันเอา2ตัวนึง แต่07เท่านั้น
เอาแสดงว่าอัน คัน FC บ่มักปูจับบ่นี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
จับเอาจับอยู่นี่ให้มักเอา
เลข7 ตัวได้มาครบ3ตัวบนนี่ครับปู
นั่นแหละ
แต่ปูเน้น6นี่เป็นหลักร้อยเนาะครับ
มันผัด เรื่อง68พร้อมแล้ว
6กับ8เป็นหลักร้อยบ่
<laughs> นั่นแหละปูแต่ว่า68ปู3
6 8
3 6 8
3 6 8ตัวร่อง6 9 8
6 9 8นั่นแหละ
ครับผม
มีเท่านั้นปูเอาเท่านี้
ครับ ผู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ หรือบ่
03เนี่ยปู่เอา03ล่างอย่างเดียว
03ล่าง
เออ03กับ08เท่านั้น
ครับ
สองคู่นี่ละปู่เอาล่าง ซื้อเลขอันบนบ่ติด8ท้ายบ่ถือเลขได้ปู่สิบอกให้
โอ้8 หลักหน่วย
ปู่เน้นให้เลย8หลักหน่วยอย่างเดียวเลย
ครับ
เห็นบ่หัน7 07มาบนล่างบ่มีศูนย์ปู่ก็ยังบอกแล้ว
โอ้ ซับซื้อน้ำ638น้ำนกปูเนาะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว638สิก็ได้
เออเอา8ไว้หลักหน่วยอย่างเดียว
เออ638สิก็ได้เด้อนี่ใครจะเอา
ครับ
ปู่ก็ซื้อคือกันละ
ปูเอาปูเน้น638นี่ให้กลับ6ประตูเนาะครับปูเนาะ
38 เออ ตัวนี้6ประตูนี่
ครับ
นี่แหละ เท่านั้น
คันวิ่งนี่ก็วิ่ง8ด้วยสันปู
วิ่ง 8ไทยเลยตัวเดียวเลขบน
ครับโอ้วิ่งบน
ซื้อเลขบ่ติดซุ่มนี่นี่บ่ถือเลขปู่บอกเลย
ครับ
7ตัวมา3ตัวบน
วิ่งบน
บ่พลาดจะหมดเลย
วิ่งบน8ตัวเดียวนะครับปูเนาะ
เออ8ตัวเดียวเลยใช่
ครับ
ล่างบัตรยังมาศูนย์แท้
ล่างนี่0วิ่ง0
เห็นบ่มันปู <laughs> ถ้าชื่อเรียกล่างมีศูนย์ติดเสียแล้วบางหันก็ยังว่าอยู่
<laughs> เออเมียนอยู่
ออก 92พุ่น
ครับ
ตัวที่บ่มีก็ไผมักกันนี่ละปีที่2เด้อบอกให้
ให้ปู
ตัวล่างตัวไม่มี ตัว ปีที่2 2ไม่มี ล่าง
โอ้อันนี้เป็นเลขดับบ่ครับปู
เออนี่ไม่มีนี่
โอ้บ่หัน 4
ปีที่ 2เออนี่4
4ก็บ่มีดี
นี่ก็ 4เห็นบ่
ครับ
มาออกมันตัวออกนี่คือกันนี่
เออโอ้ยาวตัวนี้ปูเขามันหลายตัวนี้เพีย
นี่เห็นบ่ ไม่ปีที่2เนี่ย
ปีที่2โอ้เฮ็ดจังได๋ฮู้เนาะบัดสูตรมันเป็นจังได๋ปู <laughs> ปูบอกสูตรเด้ปู <laughs>
<laughs>
โอ
เอาบอกสู้ตรยากอีหยังหั่น นี่เด้ สูตรมัน ดับ
ดับล่าง
<laughs> ล่างนี่สูตรที่ไหนมัน
9 9 4 2 9 18 8บวก4เป็น12 929มาใส่นอปูผมจะฮู้นำเด้บัดนี้
<laughs>
<laughs>
ว่าไผซื้อติดสองบ่ถือเลขเด้อหลังเด้อ
ครับเออล่างหนึ่งวันนี้ดับ2เนาะปูเนาะ
สองมันที่บ่มีนี่ก็ที่
ครับครับโอ้
บ่มี เห็นบ่
จะฮู้เด้994นี่มันจะใส่เนาะโจทย์มันนี่เนาะ
<laughs> นี่ปีที่สอง
ครับ
ปีที่สองนี่ยากอัดลัดเลย บ่ยากกว่า <laughs> มันบ่มีสิ
ครับ ก็ มีแค่นี้เนาะครับปูเนาะ
เออมีทุน
ครับครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อปูให้แนวทางนะครับเนาะ FC พอแต้มก็ได้มาติดตามมาเนาะครับเนาะเลขปู่38นะครับ
เนี่ยเจ็ดตัวมันอยู่หั่นล่ะไปสิซื้อกันบ่ติดเจ็ดตัวนี่บ่ถือเลข
ครับ โอ้ใส่ละเสีย
บน
เอ้ยเจ็ดตัวนี้เนาะปู่เนาะ
เออคันบ่ติดเจ็ดตัวนี่บ่ถือเลขบน
ครับ
ผู้ให้แปดตัวเดียวหรือไทย
8อยู่ท้ายแต่ว่าปู่เน้น368เนาะปู่เนาะ
เอาไล่เบิดรถอยู่เนี่ยเอาลงแปดท้ายตัวเดียวมีหาหกตัวนึง
ครับ
ถือแล้ว เจ็ดบ่พันเจ็ดท้ายผู้ไล่เท่านี้
ครับ
มันถือ07เหรอ
แม่น
<laughs> บ่ยาก
<laughs> บ่ยาก
บ่ยาก
คัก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 ปู่ <laughs> เก่งอีดีเลขปู่ โอ้บ่ยอมบอกเลยสูตรดับล่างนี่ปู่
โอ้ยบ่ยากดอก
<laughs> เออ
มันสิยากอีหยัง
อันปู่ตะกี้อันบางอัน9ปี10ปีขึ้นหลังปู่ได้ปู่อยู่นี่อยู่บ่
ปู่สิบอกเด้อ ปู่สิบอก รับล่าง
ครับ
หลักร้อย โอ้หลักสิบล่างสองครั้ง
บวก4คงที่
เออ
โอ้เข้าใจ <laughs> ผมเข้าใจไง
ปีที่สองปีที่สอง นั่นแหละ
หลัก10ล่างเนาะ
9 9เป็น18กับ4 18 19 20 21 22
ครับครับครับโอ้เดี๋ยว หลัก10ล่าง
ว่าผิดจังหวัดว่าขนาด ใครซื้อติดอยู่นี่ก็บ่ถือเลข ว่าหลายหลายสูตรโพด ไป
เอาศูนย์เก่งนะครับปู่
นี่แล้วนี่สูตรนี้แหละไม่มีหลัก12ไม่มีหรอก
ครับโอ้ <laughs> เอาปู่เดี๋ยวผมถามเนี่ย บาง10กว่าปีขึ้นหลังปู่ได้มันอยู่นี่แล้วบ่ ปู่อยู่วัดนี่
อยู่นี่แหละมันยัง
เอาผมมาเฮ็ดโรงทานอยู่ตะกี้
โอ้
ครับวัดเฮานี่ผมมาเฮ็ดโรงทานขนมจีนนะปู่
นั่นดิห้าก้อนนี่ละ00นี่นะหลักสิบหลัง00
ครับ
บวก4กับ4เนี่ยบ่มี <laughs> นี่เดี๋ยว11นี่เห็นบ่
ครับครับ ครับ
นี่บวก1เป็น4เป็น6เนี่ยนั่นบ่มีเนี่ย02เนี่ย
โอ้คักคักคักเอาได้ของดีแล้วบัดนี้ อย่างน้อยก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
ครับครับครับเอาผมขอกราบนมัสการนะครับเด้อปู่เด้อขอบพระคุณหลายๆครับผม ครับ FC เอาบัดนี้เลขปู่38เนาะครับเนาะ นี่ครับอันนี้คือโจทย์มันนะครับเด้อนี่ โจทย์มัน นี่ปู่จับคู่ ล่างวิ่ง0มี93 94 03 04ตัวร่องคือ08แต่ว่าปู่เราเน้น03ตัวเดียวครับ ปู่38เนาะตัวร่องคือ08คัน8มาล่างก็ต้องเป็น08แล้วว่าเราก็เป็นตัวร่องไว้ แต่เราเน้น03ตัวเดียวครับ FC นี่ก็เลขล่างเนาะครับเนาะบัดนี้เลขบน เลขบนปู่เราให้วิ่ง 8 มาหลักหน่วย เราว่า เราเน้นให้ตัวนี้ 368 แต่ว่าเราว่าก็สับเอานำครับ อาจจะเป็น 638 ยังก็ประมาณนั้นแหละครับ FC นี่ก็คือตัวรองนะครับเนาะ 98 698 ตัวรอง แต่เราเน้นตัวเดียวนี่ครับนี่ บาดนี้เลขในนี้เราว่ามาสามตัวเลยครับ เลขบน FC มาทั้งหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบนี่ FC เบิ่งเอาครับนี่ มักตัวใดก็จับเอาในนี้ แต่ว่าปู่เราว่า 8 นี่คือหลักหน่วยครับ FC คัน 8 หลักหน่วยมันก็บ่ได้จับหลายคู่เนาะครับเนาะ มี 68 78 98 08 28 38 แค่นั้นนะครับ เลขบน วิ่ง 8 ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับ เอา FC แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ปู่ 38 เนาะครับเนาะ พ่อแต้มได้มาติดตามให้เด้อ FC เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะครับเด้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ ห้ามเจ็บห้ามจน วันที่ 1 กรกฎาคม 65 ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ